ว่านั่นสิมา
โอ้
หาหาหลากหลาย
เอาแม่
เอาเฮ้ย
เอาครับ
จักจั่นมันคือบ่ฮ้องเลย
บ่ครับ มันเย็น มันบ่ฮ้องเลย เอานี่ผมแถมให้แม่
โอ้ มันแถมตัวนี้ เอา
พี่น้อง สวัสดีพี่น้องทุกผู้ทุกคน สวัสดี สวัสดีพี่น้องสุผู้สุคน มื้อนี้มาเด็ดปีกแมงอัน <coughs> แมงจักจั่นเด้อพี่น้อง มาเบิ่ง หลายๆ แม่ลาวซื้อไว้ โลละ 400 เขาเจ้ามาขาย เจ้าน็อกน้ำแข็งมา เพิ่นเฮ็ดไว้ ก็สิเข้าช่องตู้เย็นไว้กิน มันก็สิบ่ตายหั้นนะ แต่ว่าเด็ดปีกไว้ เด็ดปีกมันสิได้ง่าย คั่วกินแล้วแซ่บๆ ซุมื้อนี้ปลาเปอมันหายาก เขาเจ้ามาขาย มันผู้มาขาย
แกง
จักจั่น โลละ 400 เที่ยวก่อนซื้อ 450 60 เนาะ เที่ยวนี้มันลดลง แถมให้ตั้งหลาย ดังๆ มานี่นี่ ดังๆ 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 มาเอาเร็ว เจ้าดังๆ เพิ่นมักเล่นกับแมงอันจักจั่น หลายๆ พันเมี่ยงก็แซ่บพี่น้อง แจ่ว เฮ็ดแจ่ว เฮ็ดลาบจักจั่นก็แซ่บ <coughs> เฮ็ดถุงใหญ่พุ้นล่ะ พุ้นล่ะ เฮ็ดตั้งหลาย คั่วกินไปละ หม้อหนึ่ง เดี๋ยวเข้าตู้เย็นไว้ ยามกินจั่งมาคั่ว อันคนขายเพิ่นบอกกับพี่น้องเนาะ สวัสดีพี่น้องสุผู้สุคน อยู่ดีมีแฮงบ่เนาะ อยู่เมืองนอกค่ะ มาเด้อ ผู้ใดสิมาเด็ดปีกแมงจักจั่นซอย ถ้าจะเอาจักจั่นไปกิน หลายๆ คน มา เอาเอาไฟเนาะ <laughs> พี่น้องว่าใช่ เงียนเงียนพี่น้องเอ้ย หลายๆ แมงขี้โน่นก็มี มาค่ะ มาทำปีกจักจั่น ตัดปีกจักจั่นซอยกัน เอาไปลาบ เอาไปทอด กิน
เดี๋ยวตัวมันป่นมันบ่
เออ เดี๋ยวลูกสิเฮ็ดอยู่ นี่แหละ แถมฮอดด่างแหให้พุ้นล่ะ มึงดูเนาะ
แถมฮอดด่างเขียว
ด่างเขียวให้ ลูกค้าประจำที่มายามใดก็ซื้อซอยเขาเจ้า แมงขี้โน่นก็มี แมงขี้โน่น คลิปนี้ก็บ่มีหยังมากมายค่ะ มาโชว์จักจั่นให้เจ้าเบิ่ง ดิ้นแนวๆๆอยู่ บ่ตาย
จังหลาย
ดิ้นพร้อมพุ่นล่ะ
อยากเมือบ้านแม่แกเนาะ เบิ่งเบิ่ง
Cicada ภาษาอังกฤษเรียก cicada
เขาเจ้ามาแต่ภูเขียวภูเวียง
คาซิดาบ่คาซิดาบ่คาซิดาบ่
เขาเจ้ามาแต่ภูเขียวภูเวียง หามาขาย
ทอดแซ่บ
บาท
ยายเราเฮ็ดเราตัดเอากรรไกรตัด แต่สาวไทบ้านว่ามันช้าดึงปีกออกโลด เอากรรไกรตัด มาแล้วคลิปนี้ก็มีแค่นี้ค่ะไปแล้วค่ะพาชมจักจั่น เป็นกะละมังพุ่นพี่น้อง